อะไรเนี่ย เรียนเชิญ Madammouth ตายแล้วน่ารักได้รับบัตรเชิญไปงานเลี้ยงด้วย เฮ้ยไปงานเลี้ยงต้องไปเจอเจ้าชายเอ้ยไหนจะชุดเสื้อผ้าหน้าผมรถนู่นนี่นั่น ไม่มีสักอย่างเลยอะแกทำไงดีอะอ๋ออยากไปเจอเจ้าชายก็อยากไปอะโอ้โห ไผ่นี่ ฉันคือ Fairy Godmother นางฟ้าแม่ทูนหัว แต่ accent คุณแม่ดีมากเลยนะคะ น้ำลายเต็มหัวฉันเลยค่ะ ทัทีอุ้ย Madammouth มีนางฟ้าแม่ทูนหัว ก็แสดงว่าคุณแม่จะมาเสกรถฟักทอง มีมงใหญ่ๆ แล้วก็มีรองเท้าแก้วด้วยใช่ไหมคะคุณแม่ โอ้ยดีจังเลยค่ะ รถเนาะเยอะเนาะอ่ะเยอะเหรอคะ มาก นางฟ้าว่าสิ่งที่มีปัญหาที่สุดในตัวหนูอ่ะคือหนูไม่มีชุดอะค่ะคุณแม่เราก็แบบเฮ้ยรองเท้าแก้วหนูก็ยังไม่มีเลย ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่ แล้วปัญหาของหนูคืออะไรอะคะ หน้าร่อนนั่นแหละค่ะ หุยแรง นี่ซอฟสุดละทำไงดีอะคะคุณแม่ หน้าตาปลวกรับประทานเนี่ย ต้องเอานี่ไปค่ะ กล่องจาก Beauty Bound Asia เลมิคูรูรามิคูรูเลลุลามิรู อ้า วรอด อะไรอะคะคุณแม่ ไม่รู้ย่ะต้องเปิดเองตื่นเต้น <laughs> ตรงนี้คุณแม่บอกว่า กรุณาอย่าเปิดกล่องจนกว่ากำลังจะถ่ายทำวิดีโอ ถ่ายทำแล้วนะคะเปิดแล้วนะคะคุณแม่ คุณแม่คะเซียนซะแน่นขนาดนี้ทำไมไม่เอายางมะตอยราดทับไปเลยล่ะคะโอ๊ย <laughs> มาแล้วค่ะ เป็นกล่องของ Beauty Bound Asia นะคะ เปิดกันเลยค่ะ มีปัญหากับการเปิดทุกทีเลยตั้งแต่อีเทปที่แล้วเดี๋ยวนะ เจอแล้ว มาแล้วค่ะ วิตายแก นี่ดิ โหยดีอ่ะ ขอบอกว่าเมื่อกล่องครั้งที่แล้วนะคะ ที่ Madammouth ได้มาจาก Beauty Bound Asia อย่างเงี้ย ก็ได้ผลิตภัณฑ์ของเวล่า Professional มาแล้วแบบ เฮ้ยผมดีมากเลยแก ขอบอกว่าผ่านไปประมาณ 2-3 อาทิตย์หมดแล้ว ก็แบบว่าเฮ้ยหมดแล้วทำไงอะแบบว่า คุณแม่ Fairy Godmother นำเอามาให้จาก Beauty Bound Asia เป็น Nioxin Hair System Kit ดูแลสภาพเส้นผมแก ซึ่งแบบตอนนี้ต้องการมากอะเพราะผมมันพินาศมากถึงมากที่สุดนะคะแชมพูความสะอาดเส้นผมช่วยกำจัดมาความมันส่วนเกิน ดูแลสภาพผมสำหรับผมเส้นเล็ก แล้วก็ผมผ่านทันเคมีคือฉันค่ะ คือฉันแล้วคนบอกคือคุณแม่ <laughs> ขอบคุณ Beauty Bound Asia นะคะ อันนี้เป็น Noxin Cleanser Shampoo แล้วก็อันนี้เป็น Conditioner ค่ะ Nioxin Scalp Revitalizer Condition Fine Hair 3 โอ้ตายมีอีกขวดนึงค่ะ เป็น Nioxin Scalp Treatment Fine Hair ค่ะ นี่จะเป็นโลชั่นบำรุงหนังศีรษะ หยดลงบนหนังหัวอย่างนี้นะ ห่างกัน 1-2 เซน ไม่ต้องล้างออกนวดเลย ศคุณแม่อยากให้ผมมาดามเม้าท์สวยใช่ไหมคะพอเวลามาดามเม้าท์เต้นรำปุ๊บจะได้แบบสะบัดแผลปุ๊บปุ๊บแล้วก็ผ่านจมูกเจ้าชายแล้วเจ้าชายจะได้หลงอะไรอย่างงี้บ้าง <laughs> ตัวที่ 2 ค่ะ Niacin Dia Boost นี่ค่ะตัวนี้จะเป็นแบบว่าบำรุงเส้นผมหนังศีรษะ ให้แลดูหนาขึ้นโอ้จริงๆ เพราะตอนนี้ดิฉันผมร่วงผมบางเลยอะ <laughs> เราก็ product ในกลุ่มของ SK-II ค่ะโอ้นะคะ อันนี้เป็น Facial Treatment Essence Pink Flower Limited Edition Limited Edition นะคะกาอิจฉาเนี่ย <laughs> เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปกันเลยนะคะ เอาแนะนำก่อนแนะนำก่อน
เปตตี้ปฏิพี่ๆก่อน
อันนี้นะคะเป็น CC Cream อ่ะ CC Cream CC Cream คืออะไรจำได้ป่ะได้เปล่า Color Control เฮ้ย ถ้าเกิดว่าเธอผิวเป็นด่างๆเนี้ยแล้วทา CC Cream ปุ๊บ มันจะช่วย control สีผิวให้มันเท่ากันจำได้ป่ะ จริงๆแล้วแบบว่าเฮ้ยกะจะแบบว่าไม่ลองใช้นะ แต่แบบว่าไม่ได้แล้วว่าอยากรู้อยากเห็นนะ อ้าวมาแล้วกว่าจะหลุดมานะคะ นี้แหละแบบเริ่มปั๊มใหม่ไงทำให้สีผิวเท่ากัน แล้วก็การแต่งหน้าก็ติดเรียบเนียนขึ้นด้วยหอมด้วยอ่ะ ตัวต่อมานะ SK-II Whitening Power Spot Specialist สำหรับบำรุงผิวหน้า มีจุดด่างดำที่คุณแม่บอกว่าหน้าหนูต้องปรับปรุงก็คือแบบจุดนี้ใช่ป่ะคะถึงให้เนี้ยหนูมาครั้งที่แล้วได้สีแดงไงบำรุงลึกล้ำอย่างนี้ แต่นี้เกี่ยวกับ spot คือจุดด่างดำด้วยนะคะ ตัวสุดท้ายแล้ว นี่เป็น Cellumination Aura Essence นะคะโอ้อันนี้ตอนที่ไปเวิร์กช็อปพี่เขาออกอธิบายให้ฟังเว้ยว่า ตัวนี้มันจะทำให้ผิวเราดูเปล่งประกายสำหรับคนที่แบบเฮ้ยผิวคล้ำเสียอะไรอย่างเงี้ย ใช้ตัวนี้มันก็จะดูเปล่งประกายมากยิ่งขึ้น ปึ้งนะคะแล้วก็แบบ โอ้ยตายแล้ว
แล้วก็ยังมีเสื้อจาก YouTube ด้วย
ตอนนี้คือกล่องที่ Beauty Bar Asia นะคะ ให้คุณแม่ Fairy Godmother มาส่งให้ Madammouth บูรณะหนังหน้านะคะ ต้องกราบขอบคุณคุณแม่ Fairy Godmother มากนะคะ บินเอากล่องนี้ส่งมาให้กับลูกสาวนะคะ แต่ ดูคุณแม่น่าจะบินต่ำนิดนึงนะคะ เพราะว่า ดูแบบว่าหนักตูดนะคะ ขอโทษค่ะ เนี่ยคือกล่องที่ Madammouth ได้มาจาก Beauty Bar Asia นะคะ คลิปนี้นะคะ Madammouth และคุณแม่ Fairy Godmother เราขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยค่ะ